สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาทิตย์นี้จะมีดาว3ดวงที่ก็จะย้ายราศีกันนะคะ ก็จะมีดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์ย้ายเป็นแต่วันที่ 2 มิถุนายนละ แล้วก็วันที่ 3 ก็เป็น 3 มิถุนายนเนี่ยเป็นดาวพุธย้าย แล้วก็มีดาวอังคารอีก ดาวอังคารซึ่งก็จะย้ายคือวันที่ 6 มิถุนายนนะคะ ทีนี้ดาว 3 ดวงย้ายแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีธนู เราก็มาเริ่มต้นที่ดาวศุกร์ก่อน วันที่ 2 มิถุนายนเนี่ย ดาวศุกร์คุณน่ะจะย้ายจากราศีมีนไปอยู่ที่ราศีเมษ ซึ่งได้ตำแหน่งประเกษตร ประเกษตรแปลว่าดาวศุกร์เนี่ยไม่สมบูรณ์ละ ทีนี้ของคุณเป็นเรื่องอะไร จะอยู่จนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ 2018 ดาวศุกร์ดวงเนี้ย ของคุณนะ เป็นดาวเจ้าเรือนอริ กับ ดาว แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนราพะด้วย ทีนี้เราก็มาดูกัน อริอยู่ในปุตตะเนี่ย เรามองในมุมบวกก่อนนะ ในมุมบวกนะนั้นมองว่า ไม่ว่า คุณจะไปริเริ่มบุกเบิกทำโครงการอะไรต่างๆก็ตาม หรือในการบริหารจัดการพวกบุตรบริวารคุณเอง โปรเจกต์ต่างๆของคุณเองเนี่ย คุณน่ะต้องมีความใจเย็น มีความเรียกว่า มีความที่ประนีประนอมต่างๆนะ เพราะว่าตามสถานการณ์ของแต่ละคนเนี่ยสมมติว่าในการบริหารจัดการเรื่องบุตรบริวารคุณโปรเจกต์คุณเนี่ยจะเป็นยังไง บางครั้งเราเองอ่ะอาจจะมีลูกน้องที่เขามีอายุมากกว่าเราเนี่ย เราเองก็ต้องมีความนอบน้อมบ้างเนาะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะอายุน้อยกว่าเขา แต่ลูกน้องเราเนี่ยอายุมากกว่าเราเนี่ย เราก็พูดจาเขาดีๆเนี่ย ในเรื่องพวกนี้ สิ่งที่คุณทำหรือในการบริหารจัดการเนี่ย ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะ เอาใจลูกน้องอยู่ต้องบอกงี้ แต่ถ้าเรามองในมุมลบบ้าง มุมลบเนี่ย อริคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ อาจจะมีศัตรูเก่าศัตรูใหม่ คู่แข่งขันทางการค้าเอง เจ้าหนี้ก็ได้ หนี้สินก็ได้ บุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดการหนึ่งเกิดกับบุตรบริวารของคุณ หรือโปรเจกต์ของคุณเองที่คุณจะริเริ่มที่คุณจะทำเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะอาจเกิดขึ้นได้ แต่ทีเนี้ย ดาวศุกร์เป็นประเกษตร ถ้าเป็นปลองอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของโรคภัยก็ได้ บุตรบริวารเราเองเนี่ย ถ้าเรามีลูกน้องเนี่ย ลูกน้องเราอาจจะไม่สบาย อาจจะทำการงานหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันมีปัญหา มันดำเนินการได้ช้าก็ได้นะคะ คือพูดง่ายๆว่าต้องดูตามสถานการณ์ของแต่ละคนนะ ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ ทีนี้อีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนราพะ ราพะอยู่ในอริเหมือนกัน เขาบอกว่าคุณเนี่ยคุณจะไปหาราผลอะไรก็ตามเนี่ย เขาบอกคุณเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ได้ คุณน่ะต้องออกไปสู้ ต้องไปดิ้นรน และให้ใจเย็น ไม่ต้องใจร้อนใจเย็นคือทำอะไรก็ได้ที่คุณจะไปทำแล้วมันเกิดลาภผลของคุณเนี่ยให้ใจเย็น คุณเนี่ยจะได้สิ่งนั้นมาแต่ถ้าคุณใจร้อน ไม่ได้ดั่งใจคุณเองมันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เรามองในมุมลบบ้างมุมลบเนี่ยอริเป็นบอกคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยใช่ไหม ราภะอริในมุมลบเนี่ยบางทีบางคนไม่มีลาภไม่มีลาภเพราะอะไร บางคนใจร้อน อยากจะให้ได้ดั่งใจตัวเองแล้วพอบางทีมันต้องใช้ระยะเวลาใช่ไหมคะบางอย่าง มันไม่เป็นตามตั้งใจเราบางคนก็ทิ้งงานไปเลยก็มีอย่างถ้ากรณีแบบสมมติว่าเราถ้ายกตัวอย่างเช่นนะเราต้องการไปหาลูกค้า เพื่อที่จะให้ลูกค้าคนนี้สนใจในสิ่งที่เราไปพูดให้เขาฟังหรือแนะนำหรือสินค้าของคุณเองบางครั้งมันอาจไม่ได้ไปแบบครั้งสองครั้งไงมันอาจจะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่อย่างเงี้ยบางคนก็ถอดใจคือไม่ไปแล้วไม่สนใจแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราพลาดในเรื่องของ ลูกค้าคนนี้สิ่งที่สินค้าคุณเองเนี่ยมันก็มีสิทธิ์พลาดเกิดขึ้นได้นะก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้ามันเหนื่อยหรืออะไรเนี่ย ถ้าในการที่เราไปหลายครั้งเนี่ยในการติดต่ออะไรก็ตามเนี่ย ก็ให้ใจเย็นนิดนึงและอย่างหนึ่งถ้ามันเหนื่อยหรืออะไรจริง ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวอาจจะมีคนเข้าไปช่วยเหลือคุณอาจสมมุติคุณไม่สบายบางทีคุณไม่สบายเนี่ยก็จะมีคนเข้าไป แทนคุณไปเจรจาแทนคุณเองก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ทุกอย่างเนี่ยนะคิดว่าให้ปรับไปตามสถานการณ์ของแต่ละคนนะ หลักๆคือดาวศุกร์เนี่ย เขาต้องเป็นคนที่ใจเย็น มีความนอบน้อมหน่อยทีเนี้ย นายคิดว่าเหมือนกับ ถ้าคุณมันก็เหมือนกับคนเป็นคนที่มีเมตตามหานิยมไปในตัวก็ได้นะถ้าเราเป็นคนแบบเนี้ยใจเย็น มีความนอบน้อม ยังไงนะคิดว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ได้จะได้มากได้น้อยก็แตกต่างกันไป เพราะว่าอยู่ที่พื้นเดิมอีกว่าดาวศุกร์คุณมีความโดดเด่นเกิดขึ้นไหมนะคะ ทีนี้เรามองเรื่องของ อีกมุมหนึ่งเนี่ยทางโหราศาสตร์คือดาวศุกร์คือเป็นเรื่องของตัวแทนความรักกับการเงินได้การเงินนะคิดว่าอาจบางคนน่ะอาจจะได้รับผลมันจะเป็นเรื่องของการเงินไหม การเงินใครบางคนอาจจะโอออกก็ได้หรือทำพิเศษมีรายได้พิเศษเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ต้องไปดูตามนี้นะ แล้วเรามองทีว่า ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยคนมีคู่ก็ต้องระมัดระวังนิดว่าความ หึงหวง ความน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน ถ้าคนโสดก็อาจจะเป็นคนเข้ามาคุย แต่คนเข้ามาคุยเนี่ยฝากไว้นิดนึงนะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีพอมีฐานะ หรืออาจจะมีรถหรือมีบ้านอะไรก็ตามเนี่ย แต่คนคนนี้ดาวศุกร์คุณเป็นอริอ่ะ ดูดีๆ ว่าคนนี้เขามีโรคประจำตัวไหม เขามีคนเก่าหรือยัง หรือเขามีปัญหาหนี้สินไหม หรือเขามีเรื่องของคดีความไหม อันนี้ฝากด้วยนะคะ ถ้ามองในมุมของหุ้นส่วน ก็ต้องเช็คเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ อย่าลืมนะ เพราะว่าดาวศุกร์คุณคือ ดาวเจริญอริด้วยนะคะ ต้องบอกอีกนิดหนึ่ง ทีนี้ที่ดาวพุธกันบ้าง ดาวพุธในวันที่ 3 มิถุนายนเนี่ยจะย้ายจากราศีพฤษภไปอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ที่มิถุนเนี่ยจนถึงที่ 23 มิถุนายน 2018 ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีของคุณดาวพุธคืออะไร ดาวพุธคุณคือ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ กับกัมมะ ปัตตนิ อยู่ในปัตตนิ กัมมะก็อยู่ในปัตตนิ เราก็มาดูว่าในกรณีคนมีคู่ คู่ครองคุณน่ะ จะเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา คำพูดของเขาจะมีความหนักแน่นมากขึ้น เกิดความมั่นคงเกิดขึ้นก็ได้ คือน่าเชื่อถือมากขึ้นนะ หรือ เขาอาจจะ ช่วงนั้นเขาอาจจะมีการไปติดต่อประสานงานเจรจาอะไรกับ หุ้นส่วนเขาอะ มันก็ เรียกว่ามั่นคงเกิดขึ้นก็ได้ ทำให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน หรือตัว คู่ของคุณอาจจะเป็นตัวของตัวเองเกิดขึ้นก็ได้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองเกิดขึ้น หรือเขาอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกันติดต่อประสานงานได้เป็นอย่างดี ก็ต้องไปดูแต่สถานการณ์แต่คนนะ ทีนี้ ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะปัตตนิ งานเนี่ยบางครั้งอ่ะ จะต้องทำงานเกี่ยวกับหุ้นส่วนไหม พอดาวมีดาวพุธ มาอยู่ตรงเนี้ย การงานคุณน่ะต้องเกี่ยวกับหุ้นส่วนหรือเปล่า หรืองานคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องของเงื่อน ของสัญญาเงื่อนไขเกิดขึ้นไหม หรือทำงานในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นไหม บางคน อาจจะไม่นั่นเลย อาจจะแต่งกับงานก็ได้ คือพูดง่ายๆคนที่ใช้ชีวิตโสดบางคนก็แต่งกับงานก็ได้เหมือนกันนะ ก็ต้องดูแต่ละคนนะคะ แต่ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของ อย่างเงี้ย พอดาวพุธมาย้ายอยู่ในเรือนปัตตานีคุณอ่ะ คนโสดเนี่ยที่บอกบางคนแต่งกับงานไม่ได้สนใจอะไร แต่บางคนที่สนใจกับงานเนี่ย คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย อาจจะเจอจากเรื่องของการงานคุณก็ได้ หรือคุณได้หุ้นส่วนก็ได้ มีลักษณะนิสัยคล้ายๆคุณเองเนี่ย คุณจะเจอคนแบบนี้นะ เป็นคนช่างพูดช่างเจรจาด้วย ก็เป็นระยะเวลาช่วงนี้แต่ถ้ามันไม่มองเป็นเรื่องของความรักนะมันอาจจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนเข้ามาเนี่ยที่บอก แต่ต้องบอกก่อนนะดาวจรเป็นเกษตราธิบดีถือว่า อะไรที่เกี่ยวกับคำพูดที่เกี่ยวกับคู่ครองคุณ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีดีมากดีน้อย อยู่ที่พื้นเดิมว่าดาวพุธคุณดูตำแหน่งที่ดีหรือไม่ดีด้วยนะคะ ก็ถ้าใครรู้ตัวเป็นคนเอาพวกเนี้ยใครที่ดาวพุธคุณน่ะ เป็นคนพูดจาดีอยู่แล้วเนี่ย อันเนี้ย ไม่น่าห่วงแต่ถ้าใครดาวพุธในพื้นเดิมคุณเนี่ยเป็นคนพูดจา เอะอะ เสียงดังผงผางหรือพูดจาไม่เพราะ มันก็จะมีผลกระทบบ้างนิดๆหน่อยๆรวมถึงเรื่องของเอกสารต่างๆนะ คุณก็ดูกันให้ดีๆแล้วกันลองไปปรับดูค่ะทุกอย่างเนี่ยสามารถ ปรับ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้กันหมดนะคะทีนี้ที่ดาวอังคารกันบ้างนะคะดาวอังคารในวันที่ 6 มิถุนายนเนี่ยจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ซึ่งดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์อังคารกับอาทิตย์เจอกันเนี่ยเขาเรียกคู่อุบัติเหตุคู่ขัดแย้งของคุณดาวอังคารเป็นเรื่องอะไรดาวอังคารคุณเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวอังคารคุณดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะสุภะ อยู่ในเรือนคู่อุบัติเหตุคู่แย้งมองได้ว่า เขาบอกว่า คุณน่ะจะได้ลูกเป็นที่พึ่งแต่ ลูกคุณอาจจะมีความดื้อเกิดขึ้นก็ได้ หรืออาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคุณเองก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือคุณอาจจะมีการเดินทางไกลบ่อยทีนี้การเดินทางไกลต่างๆเนี่ย ก็ดูว่าเราเดินทางแบบไหนใช้รถยนต์หรือใช้เครื่องบินมันอาจจะมีการถ้าเครื่องบินก็อาจจะการดีเลย์หรืออะไรก็ว่ากันไปเนื่องด้วยก็หลายสาเหตุหรือรถยนต์ เราก็ต้องดูดีๆเพราะช่วงนี้ฝนมันตก ใช่ไหม เราอาจต้องออกเดินทางก่อนเวลาไหม จะได้ไปถึงที่นัดหมายโดยปลอดภัยเนาะของแต่ละคนนะคะ หรือมีโชคลาภจากทางไกล หรือการลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนแต่ที่นี่ถ้ามีเนี่ยบอกก่อนว่าอาจจะได้พอประมาณที่พอประมาณเพราะอะไร มาอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งไง อาจจะได้พอประมาณก็ได้ หรือถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งบางคนน่ะ ได้มาแล้วเนี่ย บางทีการลงทุนเนี่ย ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ลงทุน คนเดียวไง อาจจะมีหุ้นส่วนด้วยมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เรื่องการ เนี่ยแหละพวกเงินทองพวกเนี้ยก็ต้องระมัดระวังกันได้ดีๆนะคะใครที่ลงทุนอะไรไว้คือ ถ้าเป็นเงินลงทุนของเราเองเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้ามีเงินลงทุนของคนอื่นด้วยมันก็อาจจะมีเกิดขึ้นบ้างแหละที่จะคุยกันไม่รู้เรื่อง แม้กระทั่ง บุตรบริวารของเราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย กับคุณพ่อคุณเองหรือเจ้านาย อาจจะมีปัญหาคือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็ได้แม้กระทั่งอุบัติเหตุในการเดินทางเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เช่นอะไรบ้างล่ะ การเดินชนโต๊ะ หรือ ก้มลงไป เงยขึ้นมาหัวชนโต๊ะก็ได้ ของหล่นจากที่สูงใส่หัวก็ได้ รวมถึงอุบัติเหตุ ในการเดินทางไกลเอง แม้กระทั่งการเดินชนกระจกพวกเนี้ย ที่มันเกี่ยวกับ มันก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะดูกันให้ดีๆเนาะ ทีนี้ดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศอยู่ในสุภาเนี่ยเรามองในมุมบวกก่อนนะ คนใกล้ตัวเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่า ปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคุณพ่อเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้แต่เขาอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะ หรือคนใกล้ตัวคุณน่ะจะไปปรึกษาปัญหาอะไร ที่มันมีอยู่กับคุณพ่อคุณเอง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ช่วยแก้ไขปัญหาตรงนั้นก็ได้ มันก็มองได้หลายมุมเหมือนกันนะคะหรือตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณน่ะ มันเป็นลักษณะ แก้ไขปัญหาคนอื่นหรือเปล่า นี่คือมันตรงตัวเลยแต่ถ้าตำแหน่งหน้าที่การงานคุณเนี่ยไม่ได้เป็นการแก้ไขคนอื่นเนี่ยอาจจะมีใครเข้ามาปรึกษาในเรื่องของอะไรล่ะ และมันอาจจะความคิดเห็นที่แตกต่างก็ได้นะคะ หรือคุณพ่อคุณเจ้านายผู้หลักคุณผู้ใหญ่คุณเองเนี่ย ค่อนข้าง ตอนนี้อาจจะ ไม่ชอบสุงสิงกับใครค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงอยากอยู่คนเดียวก็ได้แต่ทีนี้ถ้าในกรณีแบบนี้ลองสังเกตดูนะคะถ้าเดิมก่อนหน้านี้พฤติกรรมเขาเป็นคนแบบไหนเป็นคนที่ ช่างเจรจาช่างคุยคนนู้นคนนี้เนี่ยแล้วจู่ๆก็เงียบไปเนี่ยเราต้องไปมองเรื่องของสุขภาพเขาด้วยนะว่ามีปัญหาเรื่องอะไรไหม อันนี้ต้องสังเกตกันหน่อยนะคะ ถ้าเรามองมุมลบมั่งวินาศมุมลบเนี่ยคือปัญหาสักโรคภัยคือใคร ก็คนใกล้ตัวนี่แหละอาจจะมีปัญหากับคุณพ่อคุณเองหรือปัญหากับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะรวมถึงเรื่องของการเดินทางไกลเอง หรือการ connection ต่างๆก็ได้แต่ทุกคนน่ะต้องไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานนะเพียงบอกได้ว่าตอนนี้ ตั้งแต่ที่6มิถุนายนเนี่ยดาวอังคารมาอยู่ในเรือนอาทิตย์เนี่ยมาอยู่เรื่องของคู่อุบัติเหตุคู่ขัดแย้ง ทุกคนก็ต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น อยู่จนถึง27กรกฎาคม แล้วเวลาเราทำอะไรเนี่ยขอให้ อดทน ขยันอดทนไว้แล้วก็อย่าใจร้อน ให้ใจเย็นๆอย่าใช้เรื่องของอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้อง นางคิดว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นเกิดได้เพียงเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะของชาวราศีธนูเนาะ เพราะว่าอย่าลืมนะชาวราศีธนูก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นธาตุไฟ แต่เป็นธาตุไฟที่ อยู่เหมือนกับ เขาเรียกปลายธาตุเพราะว่ามีความเป็นครูอยู่ในตัวเนี่ยอาจจะไป สอนใครติสอนคนนู้นคนนี้ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ มันอาจจะบางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะ ลองปรับไปปรับเปลี่ยนดูกันนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนได้พบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ